ช่วงเนี้ยพี่ว่าพี่จะดูซื้อบ้านโซนพัทยาเพิ่มอีกสักหลังหนึ่ง
คุณพี่มีบ้านแล้วทำไมไม่ซื้อคอนโดล่ะคะ
บ้านน่ะพี่ชอบพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสะดวกสบาย
แต่คุณพี่รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้คอนโดสมัยเนี้ยสะดวกสบายใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกห้างสรรพสินค้าร้านอาหารที่คุณพี่ชอบทานก็มีนะคะ
พี่ชอบปาร์ตี้มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านญาติญาติพี่มาอะไรพวกเนี้ยพื้นที่ใช้สอยปลูกต้นไม้อู้สุดยอด
โหคุณพี่คอนโดก็มีสระว่ายน้ำไหมคะ
เอ้ยไม่แต่พี่ว่า
โอเคค่ะ ไม่ต้องเถียงกัน เพราะว่ามาซื้อที่นี่ครบจบทั้งคอนโดและบ้าน
วิที่ไหนอะคะ
ที่ The Riviera Malibu Residence เรายกบ้านขึ้นมาไว้ในคอนโด ครั้งแรกของการมีสระว่ายน้ำส่วนตัว สวนส่วนตัว ครบจบทุกอย่างที่นี่ค่ะ
ว้าว
ว้าว
มีจริงเหรอคะ
มีจริงสิคะ เปิดขายพร้อมกัน สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะ
ซื้อ
ซื้อ